G-View Advice ASRock King IT Network
แมกนัส
สวัสดีครับ พบกับตั้มที่ OverclockZone อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับผมก็มีเราเตอร์จากทาง TP-Link มานำเสนอกันนะครับ ตัวนี้มาในชื่อรุ่นว่า Archer VR 400 ตัวนี้ก็ความพิเศษของเขานะครับคืออย่างแรกก็คือจะเป็นเรื่อง speed นะครับ ที่มี 5 GHz ก็เป็น AC 1200 แล้วก็มีโมเด็มมาในตัวนะครับ โมเด็มในที่นี้ก็คือมีโมเด็มเราเตอร์ของ ADSL แล้วก็ VDSL ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาสามารถทำได้ก็คือตัวนี้เนี่ยถ้าเราต่อเน็ตแบบบ้านเราต่อแบบไฟเบอร์มานะครับ เราก็สามารถต่อจาก ONU มา แล้วก็มาเข้าที่โมเด็มเราเตอร์ตัวนี้ให้ทำ routing ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถมีเครือข่ายสำรองโดยที่เราใช้ dongle ที่เป็น 3G หรือ 4G เสียบได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่อินเทอร์เน็ตเราล่มนะครับ เราก็สามารถใช้ 3G dongle เข้าไปการแชร์อินเทอร์เน็ตได้นะครับ โอเค ความพิเศษจะเป็นยังไงนั้นก็มาดูกัน แกะกล่องออกมาด้านในนะครับ ก็จะเจอตัว product เลยนะครับ เดี๋ยวตัว product เรามาดูกันอีกทีนึง ด้านในมีอะไรมาอีกนะครับ ก็จะเป็นใบของ Technical Support นะครับ ใบนี้ แล้วก็มี License Notice ครับ ตามมาด้วย Quick Installation Guide สาย RJ11 แล้วก็สาย RJ45 ครับ นี่มี VDSL Splitter มาให้ด้วยนะครับ อ๋อ นี่มี 2 เส้นนะครับสำหรับ RJ41 RJ11 แล้วก็จะเป็น Adapter ก็หมดแล้วนะครับในกล่องโบเบแล้ว ตัว Product นะครับเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยที่เราเห็นก็คือตัวเนี่ยพื้นหลังเนี่ยก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ กัดลายด้วยไม่ได้กัดลายเขาเรียกว่ากัดร่องไปเลยนะครับ เพราะตรงนี้จะเป็นร่องเลย แต่เพราะว่าผมไม่อยากแกะตัวสติ๊กเกอร์ออกมานะครับ ตัวนี้เพราะว่าเขาแปะมาดีอยู่แล้ว ก็จะกัดร่องลึกลงไปประมาณครึ่งเซนนะครับแล้วก็เว้าทางด้านข้างตรงนี้ อย่างที่เห็นนะครับ ตรงกลางก็จะสกรีนคำว่าโลโก้ TP-Link ด้านหน้านะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะนะครับ อยู่ทางด้านนี้หมดเลยด้านหน้า แล้วก็เขียนข้างๆว่า AC 1200 ด้านข้างของตัวเครื่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มาดูต่อที่ด้านหลัง เสาด้านหลังนะครับ ที่ให้มาก็ตัวนี้ก็จะเป็นเสา built-in มาเลยนะครับ นี่มีทั้งหมด 3 เสาด้วยกัน ช่องแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นช่อง DSL นะครับ ก็เอาไว้สำหรับต่อ ADSL หรือว่า VDSL ก็ได้ ไฟแสดงสถานะของ USB ในกรณีที่เราเสียบ USB นะครับ ปุ่ม WPS ปุ่มเปิดปิด Wi-Fi แล้วก็ Reset Switch นะครับ จะอยู่ตรงนี้ พอร์ต LAN นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 ช่องด้วยกันนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 ช่องนี้นะครับ ในกรณีที่เราจะทำ LAN แล้วก็จะเข้าขา WAN ที่ขานี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ 3 ช่องนี้ก็จะเป็น WAN speed นะครับ 3 ช่องแรก LAN 1 LAN 2 LAN 3 ตัวนี้ก็จะเป็น 10/100นะครับ ส่วน LAN 4 ตรงนี้จะเป็นกิกะบิตนะครับ ก็คือ 10/100/1000 ปุ่มสวิตช์เปิดปิดเครื่องก็อยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ไฟ DC source ขาเข้า ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ยางรองกันลื่นตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับ ก็จะเป็นแบบพลาสติกเฉยๆเลยนะครับ ผมพยายามหาในกล่องแล้วมันก็ไม่มีตัว ที่เป็นยางกันลื่นมาให้แปะอีกทีนะครับ ในกรณีที่เราซื้อไปใช้ก็ต้องหาอะไรมาลองหน่อยนะครับ เพราะว่าเอาไว้กันลื่น ตรงนี้มันจะเป็นเนื้อพลาสติกเลย มันจะลื่นๆนะฮะ จุดยึดนะครับสำหรับการ wall mount นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ 2 จุด ด้านหลังนะครับ เจาะรูไว้ทั่วเลยนะครับ ก็เป็นที่เราเห็นจุดๆๆพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นรูระบายอากาศทั้งหมดนะฮะ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับด้านหลัง ไฟแสดงสถานะนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เป็นสีเขียวแก่ๆนะครับ ความสว่างก็ไม่มากนะครับ น่าจะถูกใจหลายๆคนสำหรับคนที่ไม่ชอบไฟ LED ที่มันสว่างๆนะครับ เวลาเปิดตอนกลางคืนอย่างเงี้ย มันก็ยิงขึ้นเพดานแล้วมันอะไรก็ไม่รู้วุบวับวุบวับเต็มไปหมดนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ไฟมันก็ไม่สว่างจนเกินไป มาดูกันนะครับสำหรับตัว User Interface ของตัว VR 400 จากทาง TP-Link ตัวนี้นะครับ เข้ามาในหน้าแรกนะครับ เขาก็จะให้เราใส่รหัสใหม่เลยนะครับ เราก็ตั้งรหัสที่เราต้องการเลย หลังจากนั้นกด Save ครับ ใส่รหัสที่เราเพิ่งตั้งเมื่อกี้นะครับ ก็เข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นตามนี้เลย แล้วก็เลือก Thailand Time Zone นะครับ ก็ของเราจะเป็นบวก7เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ จะมี ISP list ขึ้นมาเลยนะครับ นี่ ก็เรียกได้ว่าเขาทำมาดีนะครับ เขียนไว้หมดนะครับ ว่าจะเป็น T Broadband Cat TOT True โอ้เนี่ย สบายเลยมี CS Lock ด้วยนะครับ ซึ่ง CS Lock เดี๋ยวนี้เนี่ย คนก็คงไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่แล้วนะครับ หรือว่าจะ Other ก็ได้ ก็ยกตัวอย่างนะครับ เป็น T Broadband นะครับ กด next ไป username นะครับ ก็ใส่ไป POE password นะครับ ใส่ไปมั่วๆดูนะครับ เข้าไป เท่านี้เองนะครับ ก็ Internet Setup เนี่ย ตามที่เราเห็นเลยหัวข้อ Internet Setup ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นในหัวข้อของ Wireless Setting เลย ตรงนี้นะครับ ผมไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีเป็น ADSL หรือ VDSL เลยนะครับ ก็ขอข้ามตรงนี้ไปเลยละกัน ไปดูส่วนอื่นกันเลยดีกว่า ในหน้า Basic นะครับ อย่างแรกเลย ก็จะเป็นหัวข้อของ Internet Map นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหน้าแรกค่า default เลยนะครับ เข้ามาถึงเนี่ยเขาจะบอกอยู่ว่าปล่อยคลื่นสัญญาณ 2.4 5 GHz อยู่หรือเปล่านะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูรหัสได้นะครับ ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ กดเข้ามาเนี่ยเขาจะบอกสถานะเลย นี่นะฮะ Wireless Client นะครับ เข้ามาก็จะบอกอยู่นะครับว่าเครื่องไหนต่ออยู่ Wire Client นะครับ Printer เสียบต่ออยู่หรือเปล่า USB disk นี่นะครับ กดดูได้จากตรงนี้เลย หัวข้ออินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเราต้องมาแก้ไขต่อไปนะครับ ก็สามารถเข้ามาแก้ได้จากตรงนี้อีกเช่นกัน ในหน้าของ Wireless นะครับ ก็ตั้งชื่อได้จากตรงนี้ รหัสก็ตั้งได้จากตรงนี้อีกเช่นกัน Guest Network นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถตั้งเปิด Guest Network ได้นะครับ ให้สามารถทำอะไรได้บ้าง ก็สามารถติ๊กได้จากตรงนี้เช่นกัน USB Setting ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชื่อนะครับของเซิร์ฟเวอร์ว่าจะใช้ชื่ออะไรนะครับ แชร์ทั้งหมดหรือเปล่า Authentication นะครับ จะเปิดหรือจะปิดก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ตามบ้านก็ไม่จำเป็นต้องเปิดนะฮะ ก็ปิดไปก็ได้ เท่านั้นเองง่ายๆเลย Print Server นะครับ เปิดหรือปิดก็ได้ ถ้าเราไม่ใช้ Print Server ก็ปิดไปฮะ 3G 4G Setting นะครับ ในกรณีที่เราเป็น USB dongle 3G นะครับ ก็เสียบเข้าไปแล้วก็เลือก ISP ได้เลย ที่มีให้เลือกก็จะมี AIS dtac iMobile นะครับ TOT True ก็เรียกได้ว่าแทบทุกจะเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตในบ้านเราอยู่แล้วนะฮะที่มันมี 3G Parental Control นะครับ สามารถมา add rule ได้จากตรงนี้ นี่เลยนะครับ device name นะครับ MAC address อะไรนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ นี่แล้วก็ keyword นะครับ จะป้องกันอะไรบ้าง หรือว่าจะอนุญาตอะไรบ้างนะครับทำง่ายๆเลย IPTV นะครับ นี่ก็ตามที่เห็นเลย ในหน้าของ Advanced <coughs> ตรง Status นะครับ หน้าแรกตัวนี้ก็จะบอก Status ของตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น IP address นะครับ DNS ว่าเราต่อแบบไหนอยู่ DSL นะครับ ก็จะบอก upstream downstream นะครับ ก็จะมี SNR นะครับพวกนี้เขาจะบอกหมดนะครับ ว่าค่าสัญญาณมาเท่าไหร่ Operation Mode นะครับ ในกรณีที่เราต่อ DSL นะครับ ก็ใช้เลือกเป็น DSL router นะครับ 3G ก็มีให้เลือก หรือจะเป็น Wireless Router Mode ก็ได้ Network อันแรกเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถ add เพิ่มได้นะครับ นี่ ตามที่เห็นเลย LAN Setting นะครับ เปลี่ยน IP Snooping Mode นะครับ จะเปิดหรือปิดก็ได้ IGMP นี่นะครับ ตามนี้เลยก็ลองดูกันเอานะครับสำหรับคนที่ซื้อไปเล่น ก็เรียกได้ว่ามันก็มีมาให้ครบครันนะครับ Interface Group นะครับ ในกรณีที่เราต้องการทำกรุ๊ปนะฮะ 1 2 อยู่ด้วยกันนะครับ ก็ add เข้ากรุ๊ปได้เลย นี่นะฮะ ก็ add ได้เลยนะครับ แล้วแต่คนจะทำกรุ๊ปหรือเปล่า DSL Setting Dynamic DNS ตัวนี้เนี่ยก็จะมี DYN DNS กับ No IP มาให้ใช้นะครับ 2 ค่ายเท่านั้น Advanced Routing นะครับสำหรับเราต้องการข้ามวงแลนนะครับ ก็มาใส่ Routing ได้จากตรงนี้อีกเช่นกัน VPN นะครับ สามารถใส่ได้นี่เลย IP v6 นะครับ นี่อย่างที่เห็น หัวข้อ IPTV ในหน้า Wireless โอ้ย เยอะเหลือเกินนะฮะ ผมขอกดไล่ไปดูแล้วกัน WPS Mac Filter Wireless Schedule นะฮะ ในกรณีที่เราต้องการตั้งเปิดปิด Wireless นะครับ เป็นบางช่วงเวลา Static นะฮะ Advanced Setting สำหรับคนที่ชอบซนหน่อยนะครับ <coughs> Guest Network การทำ NAT forward นะครับ นี่เลยนะครับสำหรับคอเกมที่ต้องการ forward port นะครับ ก็ต้องมาใส่ตามนี้ Port Trigger DMZ Zone เปิดได้ UPnP USB Setting นี่นะฮะ Sharing Access ตัวนี้มันมีอะไรมาบ้างนะครับ ก็โปรโตคอลตามที่เห็นเลยนะครับ 4 ตัวนี้ Print Server ก็เหมือนในหน้าแรกนะครับ 3G 4G Setting ก็เหมือนในหน้าแรกเหมือนกัน มา edit เองก็ edit ได้จากตรงนี้ Parental Control Bandwidth Control นี่ทำ Bandwidth Control ได้ด้วย โอ้ ง่ายเลยนะฮะ ก็เราติ๊กติ๊กแล้วก็ใส่เลยนะครับ ว่าต้องการจะจำกัด Bandwidth เท่าไหร่ ใส่ได้เลยนะครับ 100 หรือเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เซฟเลย Control อยู่ในรูไหนบ้าง IP เท่าไหร่บ้างนะครับ เรียกได้ว่ามันจัดการง่ายนะครับ ถ้าทำอย่างเงี้ย นี่อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าเราใส่ IP ได้เลยนะครับ พอร์ตไหนจำกัดความเร็วเท่าไหร่นะครับ Security นะครับ Access Control นี่ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ อ๋อเหลืออีกนิดนึง IP MAC Binding นะครับ System 2 Time Zone แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับนี่ ก็แก้ไขปัญหากันไปนะครับ ในกรณีที่เราเตอร์มีปัญหา ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ User Interface การใช้งานข้างในตัว VR 400 ตัวนี้ ภาษา นี่นะครับ 1 2 3 4 5 6 6 ภาษาด้วยกัน ทีนี้เราไปทดสอบความเร็วกันดีกว่า มาทดสอบ speed กันนะครับสำหรับเจ้าตัว Archer VR 400 ตัวนี้นะครับ Connect ได้ที่ speed 867 Megabit per sec นะครับ เมื่อกี้ผมทดสอบโดยการใช้การ์ด onboard นะครับ ก็ Connect ได้ speed ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัว ASUS AC 56 ตัวมาตรฐานที่เราใช้ทดสอบกันนะครับ ก็ Connect ได้ที่ speed 867 Megabit per sec เลย ทีนี้เรามาดูเรื่อง speed กันนะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดขนาด1 กิก ตอนนี้ speed เขาค่อยๆขึ้นมานะครับ น่าจะนิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 350 เมกะบิต per sec สำหรับขาฝั่งดาวน์โหลด ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากเราเตอร์ประมาณ 2 เมตรเท่านั้นนะฮะ มีแกว่งตอนปลายบ้างเล็กน้อยฮะ มาดูในด้านอัปโหลดกันบ้างนะครับ ไฟล์ขนาด1กิกเช่นเดิม ที่ระยะ 2 เมตร ก็มีแกว่งๆบ้างนะครับ speed สูงสุดจะอยู่ที่ 358 เมกะบิต per sec แต่ในด้านของการอัปโหลดนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ มีแกว่งๆบ้าง ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับขาฝั่งอัปโหลด ที่ระยะ 40 เมตรนะครับ มาดูกันว่าเจ้าตัว TP-Link VR 400 ตัวนี้จะทำ speed ได้ดีขนาดไหนครับ ที่ระยะนะครับ ตอนนี้เราล่นมาเหลือ 40 เมตรนะครับ speed ที่ connect ได้ก็ยังอยู่ที่ 260 กับ 130 เมกะบิต per sec อยู่ตามที่เห็นเลย มาทดสอบกันนะครับ ไฟล์ขนาด 100 เมกขาฝั่งดาวน์โหลด อ๋อ เริ่มมาแล้วนะฮะ Connect ที่ speed 325 ด้วยนะครับ เมื่อกี้ 325 เมกะบิต per sec แต่ว่า transfer ไม่ไปเลยนะฮะ อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ผมว่าที่ระยะ 40 เมตรนะครับ หรือว่าล่นมาหน่อยตอนนี้เหลือประมาณ 30 เมตรนิดๆนะครับ ก็ ยังไปไม่ไหวนะครับ ก็เอาเป็นว่าตรงนี้ผมหยุดการทดสอบเลยแล้วกัน ตอนนี้นะครับในเมื่อที่เราใช้ 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ไม่ผ่านเรามาทดสอบเป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์กันบ้างนะครับ ที่ระยะ 40 เมตรนะครับ เท่าเดิมนะครับ หรืออาจจะ30 หน่อยๆนะครับ ไม่ถึง 40 ดี ก็ตอนนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลยเรา connect ไปที่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์เรียบร้อยแล้วนะครับ speed จะอยู่ที่ 7.0 เมกะบิต per sec ลองมาทดสอบไฟล์ขนาด 100 เมกอีกเช่นเดิม ตอนนี้เราต่อ 2.4 เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ speed ที่ connect ได้เนี่ยคือ 7 เมกะบิต per sec แล้วก็ตอนนี้ผม copy ไฟล์แล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่มีอะไร transfer มาแต่อย่างใดนะครับ ยังนิ่งอยู่เลย ก็ตอนนี้ผมก็รอมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็คิดว่า 2.4 ที่ระยะนี้ก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ ก็ขอหยุดการทดสอบเพียงเท่านี้นะฮะ Archer VR 400 ตัวนี้นะครับจากทาง TP-Link ก็ผลทดสอบก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าระยะไกลๆเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมทดสอบมาในระยะประมาณ 20 กว่าเมตรนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับความ speed ความเร็วก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าระยะไกลๆอย่างที่ทดสอบกันระยะ 40 เมตรเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับอาจจะด้วยราคาของเขาเองนะครับว่าราคาของเขาตัวนี้เนี่ยราคาค่าตัวเขาไม่แพงนะครับถ้าเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้การใช้งานมาขนาดนี้นะครับหนึ่งเลยที่ได้ก็คือเป็นทั้ง ADSL VDSL นะครับแล้วก็มีเทคโนโลยี Beamforming อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำได้ก็คือการทำเราเตอร์จาก ONU นะครับออกจากเราเตอร์ออกจาก ONU มาแล้วก็ให้ตัวนี้ทำเป็นหน้าที่เป็นเราเตอร์ก็สามารถทำได้นะครับ มี USB ด้วยนะครับสำหรับแชร์ไฟล์แล้วก็ยังมีฟังก์ชันการใช้งาน USB ที่เป็น 3G dongle ได้อีกด้วยนะครับในกรณีที่อินเทอร์เน็ตเรามีปัญหานะครับก็เรียกได้ว่าฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยมันทำให้ผมมองแล้วว่ามันก็คุ้มค่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ราคาของเขานะครับก็ไม่แพงนะครับอยู่ที่ 2,690 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่านะครับติอยู่อย่างหนึ่งนะครับด้านหลังเนี่ย พอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น RJ45 นี่นะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีช่องเดียวที่เป็นพอร์ตกิกะบิตนะครับแล้วก็อีก 3 ช่องเนี่ยเป็นแค่ 10/100 เท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องเลือกใช้ให้ดูดีๆนะครับว่าเราจะพอร์ตกิกะบิตเราจะเชื่อมต่อแบบไหนนะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทางบริษัท TP-Link มากครับที่ส่ง product มาให้ผมได้รีวิวกัน วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZone TV ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ที่ Overclock Zone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ